สวัสดีทุกคนอันนี้ลุงป้าเทาพามากินกาแฟนะคะ กาแฟเช้าๆ กาแฟไม่กินไม่ได้ค่ะ ซึม ครั้งแรกก็ครึ่งซองนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้เริ่มจะคอแข็งแล้ว เริ่มจะไปเป็นหนึ่งซองแล้ว นะคะ เหมือนถ้าช่วงไหนที่ว่าร่างกายเราไม่ค่อยแข็งแรงนะง่วงๆซึมๆก็สามารถกินได้นะทุกคน เนี่ย ป้าไม่กินกาแฟมานี่เพิ่งมาหัดกินตอนนี้ <laughs> แก่ๆเนี่ย ไม่ไหว ทำงานเหนื่อยสู้เด็กไม่ได้ <laughs> นี่ค่ะ มันจะมีขนมพายสับปะรดเมื่อก่อนป้าซื้อที่เซเว่นนี่20 บาทนะคะทุกคนเนี่ย แต่ตอนนี้ขึ้นเป็น22แล้ว22แล้ว22แล้ว ขนมพายสับปะรด เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
It's you, yeah, boy, the one to show me now and forever. No, you never be alone again. All day, oh yeah, all day.